เห็ดร่วงเห็ดลีไว้ ยามปลา เห็ดร่วงเห็ดลีพี่น้องเอ้ยพอกินปลา ยามเดือนเก่าเดือนสิบครับ เอา
ยกเอาได้
ใส่ผมดูเบิ่งมาอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ ฟองน้ำ เขาจะใส่แยงฝนตกเขาจะใส่แยงครับนี่เอาแยงมาปู ปูนี่ก็
ยามปลาลงได้หลายบ่
อ่าไหลลังลงมานี่เบิดแหละย่ำนะ น้องเลย ทำยามนะครับเด้อ แล้วก็เสร็จ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย นะ เรียบร้อยครับตอกเมื่อเช้านี่ แล้วก็มาไปอันที่สอง สองใกล้ๆกันครับ นี่นะ ชาวไร่ชาวนา เกษตรกร พี่น้องเอ้ยอีสานบ้านเฮา เห็ดอันนั้นลงไปเลย เห็ดร่วงลงไปครับโอเคครับพี่น้อง
ยามปลาลงได้หลายบ่
อ่าไหลลังลงมานี่เบิดแหละย่ำนะ พี่น้องเอ้ย ทำยามนะครับเด้อ แล้วก็เสร็จ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ครับทำรวงทำลี เฮ็ด ทาง ไปใช้แยงให้น้องให้ปลา พยายามปลาย่านเดือนเก้าเดือนสิบครับ เบิ่งมาอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ ฟองน้ำ เขาจะใส่แยงฝนตกเขาจะใส่แยงครับนี่เอาแยงมาปู ปูนี่ก็ เอา
ยกเอาได้
ใส่ผมดูเบิ่งมาอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ ฟองน้ำ เขาจะใส่แยงฝนตกเขาจะใส่แยงครับนี่เอาแยงมาปู ปูนี่ก็ที่สองก็ได้ เฮ็ดทางน้ำลงสองทาง นะครับ น้ำน้ำมากับสิลงนี้ ไอ้ลงห้อง นี่นะ ชาวไร่ชาวนา เกษตรกร พี่น้องเอ้ยอีสานบ้านเฮา
มันมาแนวใหม่แล้วพี่มันมาแนว ไปน้ำหนามอยู่เหมือนกันน่ะ
ที่ฝากแบบไหน เบิ่งมาอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ ฟองน้ำ เขาจะใส่แยงฝนตกเขาจะใส่แยงครับนี่เอาแยงมาปู ปูนี่ก็ลงคลองนี่ครับเนาะตามจากไหหน้า ตามไหหน้าทงนี่ไหลลงนี่วัดพี่น้องเลย นี่ครับลง มานี่เลย จะมายาน้ำกันอีกครับที่หนึ่ง ยามหนามา เฮ็ดไว้เตรียมไว้ครับ เวลาน้ำมาเฮ็ดร่วงเฮ็ดลีไว้ ยามปลา ลงคลองนี่ครับเนาะน้ำจากไหหน้า น้ำไหหน้าทงนี่ไหลลงนี่วัดพี่น้องเลย นี่ครับลุง มานี่เลย ครับทำรวงทำลี เฮ็ดทาง ไว้ใช้แยงพี่น้องให้ปลา พยายามปลาย่านเดือนเก้าเดือนสิบครับ แล้วมายามน้ำกันอีกครับที่หนึ่ง ยามน้ำมา เฮ็ดไว้เตรียมไว้ครับ เวลาน้ำมา นี่นะ ชาวไร่ชาวนา เกษตรกร พี่น้องเอ้ยอีสานบ้านเฮา ลงคลองนี่ครับเนาะน้ำจากไหหน้า น้ำไหหน้าทงนี่ไหลลงนี่วัดพี่น้องเอ้ย นี่ครับลุง มานี่เลย ลายมันสิเฮ็ดบ่ได้ เนาะ แล้วแล้วหนึงพวกพี่น้องครับผม มีสองอันครับ นี่ก็ได้อันหนึงแล้ว เรียบร้อยแล้วครับตอกเมื่อเช้านี่ แล้วก็มาไปอันที่สอง สองใกล้ๆกันครับ ที่สองก็ได้ เฮ็ดทางน้ำลงสองทาง นะครับ น้ำน้ำมากับสิลงนี้ ไอ้ลงห้องเฮ็ดร่วงเฮ็ดลีไว้ ยามปลา ลงคลองนี่ครับเนาะน้ำจากไหหน้า น้ำไหหน้าทงนี่ไหลลงนี่วัดพี่น้องเลย นี่ครับลุง มานี่เลย เอา
ยกเอาได้
ใส่ผมดู เอา
ยกเอาได้
ใส่ผมดู เอา
ยกเอาได้
ใส่ผมดู เห็ดอันนั้นลงไปเลย เห็ดล่วงลงไปครับ โอเคครับพี่น้อง เอา
ยกเอาได้
ใส่ผมดู
ยามปลาลงได้หลายบ่
อ่าไหลลังลงมานี่เบิดแหละย่ำนะ น้องเลย น้ำยามนะครับเด้อ
ไปลงใช่อีกเทื่อนึงว่าสิ
เดี๋ยว ยามปลาลงไปแล้วครับเดือนเก้าเดือนสิบ
ใช่เบิ่งเทื่อนึงว่า
ค ก็คือห่อนแต่บัดนี้ โอ้พี่น้องเอ้ย
สุกเข้ามาสุกเข้ามา
ยังว่าเมื่อยมาห่อนแต่เลย
สุกเข้ามาเออ
เห็ดอันนั้นลงไปเลย เห็ดลวงลงไปครับโอเคครับพี่น้อง เรียบร้อยครับตอกเมื่อเช้านี่ แล้วก็มาไปอันที่สอง สองใกล้ๆกันครับ เห็ดอันนั้นลงไปเลย เห็ดลวงลงไปครับโอเคครับพี่น้อง แล้วมายาน้ำกันอีกครับที่หนึ่ง ย่ามหนามมา เฮ็ดไว้เตรียมไว้ครับ เวลาน้ำมาเลย แล้วมายาน้ำกันอีกครับที่หนึ่ง ย่ามหนามมา เฮ็ดไว้เตรียมไว้ครับ เวลาน้ำมาลงคลองนี่ครับเนาะน้ำจากไหหน้า น้ำไหหน้าทงนี่ไหลลงนี่วัดพี่น้องเลย นี่ครับลง มานี่เลย
มันมาเนี่ยใหม่แล้วสิมันมานะ ไปน้ำหนามอยู่จำนั้น
พี่ฝากแบบไหนพี่แป๊บ นี่ละ ชาวไร่ชาวนา เกษตรกร พี่น้องเลยสารบ้านเฮา ครับทำรวงทำลี เฮ็ด ทาง ไปไทยแยงพี่น้องให้ปลา พยายามปลาย่านเดือนเก้าเดือนสิบครับ เอา
เออมันเป็น
ใส่ผมดู แล้วมายาน้ำกันอีกครับที่หนึ่ง ย่ามหนามมา เฮ็ดไว้เตรียมไว้ครับ เวลาน้ำมา แล้วก็เสร็จ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย แล้วมายาน้ำกันอีกครับที่หนึ่ง ย่ามน้ำมา เฮ็ดไว้เตรียมไว้ครับ เวลาน้ำมา เอา
เออมันเป็น
ใส่ผมดูลงคลองนี่ครับเนาะน้ำจากไหหน้า น้ำไหหน้าทงนี่ไหลลงนี่วัดพี่น้องเลย นี่ครับลง มานี่เลย
ไปลงใช่เบิ่งอีกเทื่อนึงว่าสิ
เดี๋ยว ยามปลาลงไปแล้วครับเดือนเก้าเดือนสิบ
ใช่เบิ่งอีกเทื่อนึงว่า
ทางลงคลองนี่ครับเนาะน้ำจากไหหน้า น้ำไหหน้าทงนี่ไหลลงนี่วัดพี่น้องเลย นี่ครับลง มานี่เลย ลายมันสิเฮ็ดบ่ได้ เนาะ แล้วแล้วนึงพวกพี่น้องทั้งหมด มีสองอันครับ นี่ก็ได้อันนึงแล้ว
ไปลงใช่เบิ่งอีกเทื่อนึงว่าสิ
เดี๋ยว ยามปลาลงไปแล้วครับเดือนเก้าเดือนสิบ
ใช่เบิ่งอีกเทื่อนึงว่า
ทางเฮ็ดอันนั้นลงไปเลย เฮ็ดลวงลงไปครับโอเคครับพี่น้อง แล้วมายาน้ำกันอีกครับที่หนึ่ง ย่ามน้ำมา เฮ็ดไว้เตรียมไว้ครับ เวลาน้ำมาเฮ็ดอันนั้นลงไปเลย เฮ็ดลวงลงไปครับโอเคครับพี่น้อง นี่นะ ชาวไร่ชาวนา เกษตรกร พี่น้องเอ้ยอีสานบ้านเฮา
ไปลงใช่อีกเทื่อนึงว่าสิ
เดี๋ยว ยามปลาลงไปแล้วครับเดือนเก้าเดือนสิบ
ใช่อีกเทื่อนึงว่า
นี่นะ ชาวไร่ชาวนา เกษตรกร พี่น้องเอ้ยอีสานบ้านเฮา เอา ใส่ผมดู เรียบร้อยแล้วครับตอกเมื่อเช้านี่ แล้วก็มาไปอันที่สอง สองใกล้ๆกันครับ ลายมันสิเฮ็ดบ่ได้